อ้าวน้องโอเมนทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเฮ็ดงานสวนอยู่ดีๆก็เป็นคนเผาถ่าน
ฮะ โอ้ยเป็นคนเผาถ่าน
เฮ็ดงานแล้ว
อ่าถ่านนะครับถ่านถ่าน ใส่ถ่านนะครับผสมดินปลูกด้วยมันจะดีนะครับดีดี ถือว่าได้ผลดีมาก โอ้โหลงทุนนะครับขึ้นทัดเลย
ใช่
อืม
ไปเบิ่งวันพระพุทธมาสน์เด้อ
<laughs> เออ
เป็นจังได๋ได้เนาะเกิดน้ำแรง
<laughs>
เตี้ย
อ๋อสวัสดี นะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่เพื่อนนะ นะครับมี เอฟ ซี นะครับมีพี่เพื่อนนะครับทักถามเข้ามานะครับสูตร การ ขยาย หรือว่าการเพาะไข่อโลกาเซีย นะครับ การเพาะไข่อโลกาเซียสูตรหนุ่มเกษตรนะครับ สูตรแต่ละท่านนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะแตกต่างกัน โอ้ตัวนี้ ทำท่าจะต่างเห็นไหมวัสดุปลูกชำหนุ่มเกษตรนะครับอินโทเรียมนะครับผมแอนโทเรียมนะ นะครับ สูตรดินปลูกนะครับ ท่านไหนสนใจดินปลูกนะครับสูตรหนุ่มเกษตร นะครับที่จังหวัดชัยนาทนะครับมีนะครับทักเพจหนุ่มเกษตรได้เลยนะครับเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน การเพาะชำไข่ยังไงนะครับให้โตให้รากดี แล้วก็ไม่ให้ติดเชื้อรา ส่วนมาก พวกเชื้อรานะครับจะอยู่ตามวัสดุปลูกชำเรา นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราเพาะขยายพวกไข่พวกอะไรก็ช่างนะครับผมท่อนพันธุ์หรืออะไรก็ช่างนะครับ พวกเชื้อราเนี่ยจะทำให้ท่อนพันธุ์ท่อนพันธุ์ของเราเน่าเปื่อยได้นะครับผมดังนั้นก็ พยายามนะครับหลีกเลี่ยง หนุ่มเกษตรช่วงนี้หลีกเลี่ยง วัสดุปลูกชำนะครับไม่ว่าการ ตัดชำไม้วางข้อแต่ละชนิดหนุ่มเกษตรจะจะเน้นจะเน้นสแฟกนัมมอสนะครับหินภูเขาไฟแล้วก็เพอร์ไลท์ นะครับ peat moss กับวัสดุปลูกชำมะพร้าวสับอะไรเราไม่ใช้กันเลยนะครับ ให้ไม้แข็งแรงก่อนถึงจะใช้พวกมะพร้าวสับ นะครับแล้วก็เปลือกสนอะไรค่อยว่ากันไปนะครับผมอย่างเช่นอย่างเงี้ย นะครับวัสดุปลูกชำมีอะไรมีเปลือกสน นะครับ ผสมด้วยเพอร์ไลท์นิดนึงเห็นไหม ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับหินภูเขาไฟ เปลือกสน แล้วก็อะไรอีกอะ มะพร้าวสับบ้างนะครับผมแล้วก็ peat moss นิดนึง หรือปุ๋ยหมักธรรมชาตินะครับผม เนี่ยเรามีฐานด้วยนะดูหน้าตานะครับผมหน้าตาดินหนุ่มเกษตรนะ ไม้สวยงามไม่ต้องมาใช้ยาวิตามินน้ำสูตรอะไรหนุ่มเกษตรไม่เคยใช้นะครับผมในสวนเราไม่เคยใช้ นะครับมามาในคลิปนี้หนุ่มเกษตรจะมาพูดถึงการเพาะไข่ นะครับสูตรหนุ่มเกษตรเองนะครับที่เราทำประสบการณ์อันนี้ยกยอดแล้วทำไมไม่ด่างวะ อันนี้ไฟเด็กด่างเหลืองด่างขาวไม่ด่างเลยตาใหม่มาไม่ด่างนะครับ เนี่ย ถ้าเราเพาะชำแบบนี้นะครับแบบสูตรหนุ่มเกษตรนะเนี่ย ดูวัสดุปลูกชำนะครับมีอะไรบ้างก็สเฟกน้ำมอสเพอร์ไลท์ นะครับหินภูเขาไฟนะครับอย่างละส่วนเลย อย่างละส่วนเลยนะครับพี่ๆเพื่อน เนี่ย ไม้โตไวนะครับเห็นไหมไม้จากไข่เพาะไข่โตไวมากเห็นไหมมือเนี่ยสามนิ้วนะครับแทบจะเกือบสามนิ้วแล้วนะอันนี้จะเป็นไฟเด็ก นะครับ ให้ผลดีมากนะครับ ระบบพวกระบบรากนะ รากมาดีนะครับไม่ติดเชื้อรานะครับการเพาะไข่ก็ติดไวเนี่ย จะประมาณนี้เราเพาะชำเราก็ใช้ใช้กระปุกนะครับกระปุกใสๆนะนะครับที่ให้แสงสว่างแสงสว่างสาดส่องเข้าถึงนะครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นการ ตัด ตัดไอ้พวกระแนงพวกข้อพวกอะไรนะครับวางอันนี้เป็นกระดกลายไทยนะครับเราชำด้วยสเฟกนมอสเนี่ย แล้วก็อบไว้นะครับตัดพันเป็นท่อนพันท่อนพันท่อนพันอ่า ตอนนี้ได้ผลหมดเลยฮะพี่ๆเพื่อนเนี่ยเป็นท่อนยังไงเป็นท่อนยังไงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆไหลไอ้พวก อ่าโคโลนะนะ ก็ได้ได้แล้วแล้วก็เปิดฝานะครับผมถ้าหน่ออะไรเขาขึ้นมาแล้วเราก็เปิดฝาเนี่ยใบกำลังจะกลาง นี่คือกระดกลายไทย นะครับเราสร้างจำนวนจากแม่แม่หนึ่งแต่ว่าเขามีไหลเนาะปลายข้อนะครับผมตัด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 มาชำด้วยวัสดุปลูกชำก็คืออะไรนะสเฟนมอสแล้วก็เพอร์ไลท์แล้วหินภูเขาไฟ แล้วก็ปิดฝาอบไว้นะครับผมสิบห้าวันถึงเดือนหนึ่งนะครับผม มาในคลิปนี้ก็ นี่แหละนะครับไม่มีอะไรมากมายก็อัปเดตกันไปนะครับผมแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่นะครับผม เรียนรู้วิธีหลากหลายวิธีนะครับเห็นไหม ส่วนไม้วางข้อ นะครับจะเป็นตัว มอนเตล่ามือเสือนะไม้วางข้อหนุ่มเกษตรก็จะใช้แบบนี้แหละ แบบนี้นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นเพอร์ไลท์ ส่วนด้านล่างสุดๆเลยก็เป็นหินภูเขาไฟด้านกลางด้านกลางส่วนกระถางนี้ก็เป็นเพอร์ไลท์นะครับเพื่อที่จะให้พวกระบบรากเนี่ยเขาเดินเขาเดินคล่องตัว แล้วพวกหินเขาเขาจะซับความชุ่มชื้นได้ดีกระตุ้นให้พวกระบบรากมาไว เนี่ยไม้ไม่โทรมนะครับผมด้านล่างนั้นด้านล่างนั้นก็เป็นน้ำนะครับเรารองน้ำประมาณนี้แล้วก็เข้าห้องอบ นะครับเนี่ยในสวนในห้องอบหนุ่มเกษตรก็จะประมาณนี้ มาดูไม้เพาะไข่มันทำไมถึงโตไวจังหนุ่มเกษตรนี่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นี่คือเพาะจากไข่ พอมันโตประมาณนี้แล้วเราก็เลี้ยงง่ายนะพี่เพื่อนนะครับผมเนี่ยหนุ่มเกษตรก็คัดออกมาจากการเพาะไข่วันนี้ก็เลยมีโอกาสดีๆนะครับมาแนะนำพี่ๆเพื่อนนะครับท่านไหนที่ชอบสายอโลคาเซีย นะครับผมแล้วก็ ซื้อแม่พันธุ์มาแล้วการเพาะไข่ยังไงถึงจะได้ผลไม่ให้ติดเชื้อราหรือให้ผลให้ไม้แข็งแรงเห็นไหมใบใหญ่ทั้งนั้นเลยพี่ๆเพื่อนดูดิ เนี่ยประมาณนี้นะครับผม เนี่ยพอโตประมาณนี้เราแยกออกจากตัวเพาะชำเราจากสเฟตมอสกับหินภูเขาไฟเนี่ย เนี่ยดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูระบบรากก่อนเนาะ ช้าว่าหนุ่มเกษตรโมอีกอ่าให้ดูให้ดู ดึงง่ายนะครับปุ่มดึงง่าย มันติดหมดเลยดูพี่ๆเพื่อน เอาน้องคอมเมนต์ปลูกให้หน่อย น้องอ่ะมาปลูกอันนี้ให้หน่อยดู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 มาดูระบบรากนี่ อันนี้ก็คือมาแนะนำให้พี่ๆเพื่อนนะเนี่ยน้องคอมเมนต์เห็นไหมการเพาะชำไข่ถ้าชำใส่วัสดุปลูกพิษมอสพวกอะไรนะนะครับผมบางทีจะทำให้ระบบรากนะ เปื่อยเน่าได้เพราะอะไรเพราะว่าบางทีแบคทีเรียบ้างนะครับความชื้น ความชื้นโดยที่ มันไม่ได้เป็นประมาณนี้ถ้าประมาณนี้มันจะดีเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมมันจะโปร่งชื้น ชื้น ชื้นได้นะครับแล้วก็โปร่งได้ด้วย มีสองรูปแบบนะครับพวกระบบรากมันก็เดินดี เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นตัวด่างขาวนะครับไม่รู้จะด่างหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็น ลองดูหนูเสร็จลองดูแล้วนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อพิษมอสกับเพอร์ไลท์ ก็ดีดีคนละแบบแต่ว่าอยากจะให้ชัวร์เลยระบบรากดีมาตรฐานเลยนะครับผม แล้วก็ปลอด การติดเชื้อราก็ประมาณนี้แหละนะ นี่แหละครับผม ไปดูไปชำกัน เนี่ย พอได้ผลมามันมันมันต้นใหญ่มากพี่ๆเพื่อนเนี่ย แข็งแรงนะครับแข็งแรงดีด้วยอันนี้ตัวจะเป็นแก้วตัวผู้นะ นะครับจากบรรดาแม่พันธุ์ไหนลุงเกษตรเดี๋ยวให้ดูแม่พันธุ์ นี่แหละครับผมบรรดาแม่พันธุ์ก็ประมาณนี้แหละ ถึงจะด่างน้อยนะพี่ๆเพื่อนแต่ว่าการให้ ลูกมานะครับไข่แต่ละใบโอ้โหนะครับให้ลูกมาแบบสวยทั้งนั้นเลย นะครับเนี่ยสวยทั้งนั้นเลยเนี่ยเริ่มเริ่ม ไม้พวกนี้นะครับผม ถามว่าด่างเสถียรไหม บางทีนะใบ ใบมันสลับด่างนะครับบางทีมาเขียวสองใบหรือใบต่อไปนะครับใบที่สามอาจจะเป็นด่างนะครับสลับไปสลับมาแต่ว่าไม่ทิ้งความด่างแน่นอนนะครับส่งเศษลองเลี้ยงแล้วเนี่ยจุดนี้เราใช้แสงน้อยเกินไปถ้าแสงดีๆนะครับผมก็จะทำให้ไม้มันด่างได้ชัด ชัดเจนขึ้นนะครับผม เก็บไว้เก็บไว้ ตัวนี้เป็นเงินเป็นทองหมดนะครับ พาไปดูแม่นี่แหละแม่ครับผมส่วนแม่พันธุ์เขา วันนี้หนุ่มเกษตรก็ รู้สึกว่าเก็บได้เยอะเหมือนกัน นี่แหละ เดี๋ยวตักใส่เลยส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมอัตราส่วนนะครับอย่างละอย่างละส่วนอ่าอย่างละหนึ่ง ก็คือ เท่าเท่ากันนะครับผมอัตราส่วนเท่ากันเลย หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเลยแหละ สเปกน้ำมอสแล้วก็เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟ เนี่ย แล้วก็ ให้มีความชื้นนิดนึงนะครับ อืมอืมอ่า หลังจากผสมกันนะครับ อย่างละหนึ่งส่วน ใส่เข้าไป นะครับเวลานั้นค่อยคน ที่จริงแล้วนะครับผมการวางการวางต้องให้ดูปลายนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะขึ้นยอดนะครับผม อย่างนี้เลย หรือจะทำยังไงก็ได้เดี๋ยวเขาก็ มาหาแสงเองนะครับเจอแสงเสืออะไรแล้วก็ใบเขาก็จะขึ้นมาเอง อืม ก็ใส่ประมาณนี้แหละพี่ๆเพื่อน นะครับหลังจากนั้นเราก็ เกลี่ยเกลี่ยนะครับให้ เนื้อวัสดุปลูกชำเรา นะครับ ใส่ไปเลย ขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร แต่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ จากนั้นก็เอาอะไรมาโรยอีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้น ทับไว้สักหน่อย นะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเจอความร้อนเจออะไรนะครับเดี๋ยวเขาก็แทงหน่อแทงอะไรขึ้นเองนะครับผม ง่ายๆนะครับขี้เกียจมันเยอะเกินไปหนุ่มเกษตรต้องใช้เวลานะครับผม ทำทิ้งทำขว้างไปอันนี้คือแนวทางนะครับผม แนวทางการวางไข่การชำไข่หนุ่มเกษตรนะ ปกปกสักหน่อย ที่จริงต้องทำประณีตดีๆนะครับเพราะว่าเราก็ต้องจับเรียงอย่างนี้ นะ แล้วก็กดลงนิดนึงนะครับปกปกปกคุมลงไป เนี่ยประมาณนี้ ไข่ใบใหญ่มากนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน นะครับหนุ่มเกษตรจะอัปเดตให้ดูนะครับผมไปเรื่อยๆเนาะ โอเค โอเคแล้วก็หลังจากนั้นก็ปิดฝา โอเค นะครับประมาณนี้โอเคครับผมสวัสดีครับ